ขอความเจริญในกุศลธรรม จงมีแก่ญาติโยมสาธุชน ทุกท่านทุกคนนะ นะ ทางทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube ด้วยเนาะ วันนี้อาจจะเอาไปโหลดลง YouTube เอ่อเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้คือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะ วันศุกร์ ที่รายการอยู่ตอนนี้คือวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะ ปี สองพันห้าร้อยหก สิบหก <laughs> เกือบ หกสิบเจ็ด ไปแล้ว นะ เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่อง เอ่อ เดี๋ยวนะ อาตมาไปใส่หัวข้อว่า อยู่กับคนที่ขัดใจเราเนี่ยอยู่กับคนที่ขัดใจขัดเกลา แล้วเราจะได้ดีว่างั้นนะ อยู่กับคนที่ตามใจไม่ขัดเกลาเราจะเน่า เน่านี่ก็คือเสียใช้ไม่ได้ อันนี้ ภาษาธรรมะนะ ไม่ใช่คนขัดใจคือคน อะไรล่ะ คนที่ขัดใจอะแต่ว่า จริงๆแล้ว พุทธเจ้าก็มี อยู่ในมงคลสูตรนะ อย่าอยู่กับคนพาลว่างั้นนะ คนพาลนี่มัน <laughs> มันไม่มีศีลมีธรรมหรอกเนาะ คนพาลคือคน ไม่มีศีลไม่มีธรรมเนี่ยก็อย่าไปอยู่ นะคือถ้าคนพาล ขัดใจเนี่ย จริงๆถ้าเป็นคนเรียนธรรมะเนี่ย นะ อยู่ในสภาพไหนมันก็ได้ฝึกฝนทั้งนั้นแหละโยม แต่ว่า ถ้าชีวิตเราเลือกได้ นะฮะและพุทธเจ้าก็สอนไว้ว่าถ้าเราไม่ไปใกล้คนพาลไม่ <laughs> ถ้าเราไม่ไปใกล้คนพาลเนี่ย ไม่ไปอยู่ด้วยไม่ไปคบหาคุกคีด้วยเนี่ย มันก็จะดีกว่า แน่นอนแหละจะเป็นมงคลต่อชีวิตเลยแหละ นะเพราะนั้นเนี่ยจะอยู่กับคนที่ขัดเกลาเรานี่ก็ต้อง เป็นมิตรดีสหายดีใช่ไหมสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดี นี่ก็จะทำให้เรา ประพฤติพรหมจรรย์ได้ดีโอ้สุดยอดนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้นะเนี่ย ภาษาบาลีบ้างก็ได้เนี่ย จะจำได้หมดไหม กัลยาณมิตโตกัลยาณสหายโยกัลยาณสัมปวังโก ครบไหมเนี่ยมิตรดีสหายดี สังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งสิ้นของพรหมจรรย์ นะ อันนี้ก็ต้อง แต่ว่าชีวิตในเลือกได้มากมายขนาดนั้นไหมเนี่ย อาตมาก็ไม่เชื่อว่าชีวิตของหลายคนจะเลือกได้ มากมายขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าตั้งจิตไว้ดีเนี่ย โดยเฉพาะผู้ ผู้เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าใช้คำว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยดูเหมือนว่า จำกัดวงไว้มากนะ พอหลายคนไปนึกว่าถ้าว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะนึกถึงรูปแบบ ที่สร้างกันไว้ปัจจุบันเนี่ยไปเดินจงกรมนั่งสมาธิอะไรเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการสร้างรูปแบบขึ้นมาเฉยๆคนก็ไปติดยึดในรูปแบบนั้นแหละ แต่จริงๆแล้วนี่ปฏิบัติธรรมเนี่ย คุณจะอยู่ในสภาพอย่างไร คุณจะทำงานแต่อาตมาก็ต้องวงเล็บนะว่าถ้าทำงานนี่ก็ต้องเป็นทำงานที่ไม่ขัดหลักศีลของพระพุทธเจ้า นะ อันนี้ไม่มีเวลาอธิบายเนาะ คุณจะ <coughs> ทำงานทำการ อาตมาก็ชอบยกตัวอย่างว่าอย่างทำงาน เป็นเกษตรกร ทำงานเป็น พ่อค้าแม่ขาย นะทำงานที่โรงงานนะ ท่านวงแผนเอานำปณะมาให้ขอบคุณหลายๆสาธุ <coughs> นะพอดี ยังไม่ได้ไปเนาะยังไม่ได้ไป นะตื่นตื่นเช้ามาต้องดื่มน้ำถั่วห้าสี เอาแวะหน่อยนึง แต่ว่าถั่วห้าสีไม่ใช่ล้วนๆนะ โยมเดี๋ยวนี้โยมเขาก็พัฒนาว่าผสม ปั่นใส่ผักบ้าง นะไม่ใช่มีแต่ถั่วห้าสีนะมีผัก เราทานมังสวิรัติเราต้องทานถั่วฉันถั่วห้าสี แล้วก็มีผัก ใส่เข้าไปด้วย นะ เมื่อวันสองวันนี่เห็นโยมเขาแชร์กัน เรื่องว่า กินน้ำถั่วเขียว อ่าถั่วเขียวถั่วเขียว ถั่วเขียวเนี่ย นะมีวิตามินอะไรล่ะฮะลืมเลย <laughs> แต่ว่าโอ้คือจริงๆถั่วทุกชนิดเนี่ยดีหมดนั่นแหละโยม นะแต่ว่าถ้าได้รวมกันไปเลยเป็นถั่วห้าสีเนี่ย มันจะดีเยี่ยมมากเลย นะอันนี้แวะนะแวะ นะ ก็กลับมาว่าการที่ชีวิตเราเนี่ย จะเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนพุทธเจ้า เราต้องชัดเจนประการหนึ่งว่า สถานะ ชีวิตความเป็นอยู่ สภาพชีวิตจิตวิญญาณเรา นะ มันอยู่ใน ระดับที่จะต้องปฏิบัติในระดับไหนปฏิบัติศีลห้า ศีลห้านี่คือ พื้นฐานที่สุดนะ นะต่ำที่สุดพื้นฐานที่สุดแต่ก็เป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากนะ นะถ้าเรา คนพุทธเนี่ย จะสนใจใส่ใจคำสอนธรรมะของพระเจ้าอะไรมากบ้างน้อยบ้างนี่ก็รู้ว่าศีลห้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวนี้เนี่ย ใครคนไม่รู้ศีลห้านี่มัน ก็ไม่ไหวแล้วนะ แต่ว่า คือรู้นี่หมายว่ารู้ว่าพุทธเจ้าสอนอย่างไรบ้าง นะพอรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องเทียบเคียงกับตัวเราว่าเออเราเนี่ย นะมันต้องเริ่มปฏิบัติ ศีลห้านี่แหละปฏิบัติเนี่ยอาตมาก็ย้ำว่า คือการ เอา มาฝึกเอาคำสอนพุทธเจ้านะมาฝึก แล้วก็มาฝืนไม่ทำตาม ที่ เราเคยทำแล้วเรารู้ว่ามันผิดศีลนะ นี่เบื้องต้นพื้นฐานที่สุดเลย นะฮะ ก็ วันนั้นคำว่าปฏิบัติเนี่ยอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ กรุงเทพมหานครอยู่กลางเมืองใหญ่อยู่ ทุ่งอยู่นาอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม อยู่ที่ไหนที่เรามีชีวิตอยู่และยังมีลมหายใจอยู่ เราก็ปฏิบัติ ถ้าเรายัง ปฏิบัติไม่ได้ แต่ถ้าเราปฏิบัติได้แล้ว มันต้องย้ำว่าศาสนาพุทธ ปฏิบัตินี่มันถ้าปฏิบัติยังไม่ได้มันก็ต้องปฏิบัตินั่น ท่านจันทร์ท่านกรุณาท่านท่านสอนว่าท่านจันทร์นะเพื่อนสมณะ ท่านบอกว่าก็ ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกจนกว่าจะดีอ่ะ อาตมาก็เติมไปหน่อยปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกจนกว่าจะปฏิบัติได้นั่นแหละ เรียกว่าภาวนานะถ้าถ้าปฏิบัติได้ก็เรียกว่าภาวนา ภาวนาคือทำได้แล้ว แปลแบบอาตมานะแปลตามภาษาที่ท่านแปลไว้ก็ว่าภาวนาคือเกิดผล นะไม่ใช่ว่าวันไหนก็ไปภาวนา <laughs> โอ้ย ศีลยังไม่มีเลยบุหรี่ยังไม่เลิกเลยนี่นี่นี่จะหาว่าทิ่มแทงนะหอบปากนี่จะทิ่มมาเรื่อย บุหรี่ยังไม่เลิกเลยไปนั่งภาวนา นะ ที่พูดนี่ไม่ใช่ไม่เข้าใจนะเข้าใจนะที่ที่ท่านพูดกัน แต่ว่ามันก็ภาษาก็แปลตรงๆอยู่แล้วแปลเป็นภาวนาคือทำได้ ถ้าเราทำได้แล้วเราก็ไม่ต้องปฏิบัติ คือมันไม่ได้ฝืนอะไรเนี่ยมันทำได้แล้วมันไม่ได้ฝืน นะ วันนั้นเนี่ย คนเนี่ยกลับมาว่าคนเนี่ยมันก็เลือกไม่ได้เนาะว่าชีวิตเราเนี่ย จะอยู่ในสภาพบริบท สิ่งแวดล้อมชีวิตอย่างไรแต่คนมีกุศลมากเนี่ยมันเลือกได้อยู่เด้ <laughs> จริงๆนะ แล้วมันก็สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้ตัวเองได้ สิ่งแวดล้อมไม่ใช่แต่ป่าไม้ภูเขาแม่น้ำลำธาร ท้องไร่ท้องนานะ คนนี่คือสิ่งแวดล้อมที่ โอ้โหถ้าได้คนดีๆอยู่ใกล้ๆเนี่ยมัน มันได้สิ่งแวดล้อมที่ดีมากนะ นะ แล้วคนดีๆที่อยู่กับเรานี่แหละเขาจะขัดเกลาเราแต่ถ้าคนไม่ดีอยู่กับเราเนี่ย เขาก็เป็นภาษาให้เราฝึกเท่านั้นแหละ เขามาขัดเกลาอะไรได้แล้วคนที่จะขัดเกลากันได้มันต้องคนพอๆกันใช่ไหม โดยเฉพาะคำว่าขัดเกลามันเป็นภาษาในศาสนา นะฮะ ก็เป็นภาษาทางธรรมะ ขัดเกลาก็ขัดให้มันสะอาดสะอ้านขึ้น นะ มันไม่ใช่ว่า ขัดใจนั่นแหละจริงอะแต่ว่าคนโลกโลกนี้ พูดจาสั่งสอนอบรมขัดเกลากันเนี่ย มันตีกันตายได้นะจะบอกให้เอาจริงๆคนโลกโลก นะมันเป็นไปได้อย่างนั้นเลยนะ คนชาวบ้านชาวโลกนะ มันคำว่าขัดเกลาขัดอะไรเนี่ยมัน เอาไปใช้กับคนชาวโลกเนี่ย พูดกันไปก็ด่ากันไป เถียงกันไปทะเลาะกันไปคำหยาบคำคายโอ้ยเดี๋ยวนี้อาตมาเห็น คนเนาะ สามีภรรยา พ่อแม่ลูก แสดงอ่ะนะก็เห็นว่าแสดงอยู่แสดงมีแต่คำหยาบหยาบ แม่ด่าลูกอย่างนี้นะ แต่ลูกไม่ค่อยมีหรอกไอ้ที่แสดงคำหยาบด่าแม่ก็ก็ดีอยู่แต่แม่ก็พูดกับลูกไม่เพราะสามีภรรยาไม่ต้องพูดกูมึงโอ้โหแล้วพูด คำหยาบจริงๆเลย อาตมาพูดแค่นี้ถ้าคน อันนี้ก็รู้แล้วว่าอาตมาพูดคืออะไรมันโอ้โหมันพูดคำหยาบ เมื่อก่อนนี้คำหยาบๆเหล่านั้นนี่มันอยู่เฉพาะคนสองคนนั่นนะ เดี๋ยวนี้คำหยาบเหล่านี้นี่ พูด อัดเป็นคลิปแล้วให้คนเข้าไปดูไปชมเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน โทษทีนะไอ้คนทุกวันนี้นี่มัน ไร้สาระขนาดนั้นเลย <laughs> ที่พูดนี่พูดเป็นตัวอย่างนะไอ้คนทุกวันนี้นี่มันมันไม่มีสาระกันเอาขนาดนี้ มันเพ้อเจ้อมัน ไม่ไม่พูดนี่ก็นี่นี่พูดนี่เชิงขัดเกลานะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าพระพูดไม่เพราะ คือเราเห็นแล้วก็โอ้ยเนาะ อ่ะเอาผ่าน นะ อ่าพูดนิดหนึ่งว่าขัด อยู่กับคนที่ขัดใจเนี่ยมันก็ขัดเกลาเรา อ่าแล้วเราก็จะได้ดีอันนี้ก็ ก็มีวงเล็บไว้หน่อยหนึ่งว่าก็คนที่ ถ้าจะให้ดีจริงๆก็คนมีภูมิธรรมมันแหละคนมีภูมิทางธรรมมีความรู้ทางธรรมะเนี่ย เขาก็จะเข้าข่ายขัดเกลา ถ้าคนไม่มีภูมิธรรมไม่มีภูมิรู้ทางธรรมะมันก็มีแต่ขัดใจกันนะมันจะฆ่ากันตายเอา <laughs> แต่ถ้าคนปฏิบัติธรรมเนี่ย จะถูกขัดเกลาหรือถูกขัดใจ นะ ก็ เอาประโยชน์ให้ได้ นะทีนี้นี่มีโยมนะโยมแม่ออก ชื่อท่านชื่อโยมนี่เป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าเป็นญาติธรรมอยู่สวนป่าสัทธาธรรมนี่ นะไปงานเมื่อไหร่ก็เจอสองสามีภรรยานี่เป็นข้าราชการเกษียณกันแล้วมั้ง นะ นะ โยมนี่ถาม นะถามมานะจากการเทศเมื่อวานนี่นะ เรื่องขัดเกลาขัดใจนี่แหละ <laughs> บอกขออนุญาตเรียนถามหลวงพ่อนะคะว่างั้นนะ โยมอยู่กับครอบครัวมีผัสสะทุกวัน <laughs> คำว่าผัสสะนี่ต้องต้องเข้าใจตรงกันนะว่ามันมีการกระทบ แต่ว่าผัสสะที่โยมพูดนี่อาตมาก็ขออนุญาต คาดเดาเข้าใจว่า น่าจะ เป็นเรื่อง กระทบกับความโลภความโกรธของคนเนี่ย ถูกขัดใจถูก อะไรหรือว่าก็ว่าคงประมาณนี้มั้งเนาะ <coughs> ขอเรียนถามหลวงพ่อ นะคะโยมอยู่กับครอบครัวมีผัสสะทุกวัน โยมจะต้องรับมือกับความโลภความโกรธความหลงอย่างไรบ้างคะ แน่เนาะคำถาม จะรับมือกับความโลภความโกรธความหลงของคนอย่างไร อาตมาก็ มีข้อเสนอแนะแต่ถ้าใครจะเสนอแนะเพิ่มเติมก็ว่าไปนะ อาตมาว่า เรื่องราวหรือใช้ภาษานี่น่าจะเป็นครูได้โจทย์โจทย์ โจทย์ที่มันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ย เราจะไปบอกว่าเอาตั้งโจทย์ดีๆมาให้หน่อยเดียว <laughs> มันได้ไหมเนี่ยไม่ใช่ เพราะว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดมันก็ต้องมีโจทย์ เราจะเป็นผู้ปฏิบัติ มันก็ต้องมีโจทย์ให้เราได้ฝึก ใช่ไหม นะก็ถ้าคนที่เราอยู่ด้วยเขาไม่ปฏิบัติทำอะไรเลยเขาไม่ลดโลภ ลดโกรธลดโกรธนี่คืออย่าง ศีลข้อที่หนึ่งนี่ใช่ไหมเขายังโอ้โหอร็ดอร่อยชีวิตเลือดเนื้อผู้อื่น แต่ถ้าเราปฏิบัติ เราก็เห็นว่าโอ้โหมัน โหดร้ายนะ บางทีเราก็ไม่กินเนื้อสัตว์ไม่อะไรแล้วเป็น ผู้ปฏิบัติถึงขั้นเป็นคนกินเจกินมังสวิรัติแล้วเนี่ย เราก็ อยู่กับคนเหล่านี้จะต้องทำอย่างไร ทำใจเท่านั้นเลยโยม อย่าไป อย่าไปเป็นเขาก็แล้วกันนะแต่ถ้าจะให้เขามาเป็นเราเนี่ย ยาก แต่ถ้าเรามีภูมิธรรมมีภูมิปัญญาค่อยๆสอนค่อยๆบอกค่อยๆแนะ นะเขาโลภก็ ถ้าเราจะทำอย่างไรเราก็อย่าไปโลภกับเขา เขาโลภถึงขั้น ไป ซื้อหวยไปเล่นการพนันนี่โลภนะคนไปซื้อหวยไปเล่นการพนัน ไป เล่นหุ้น นะไปเล่นการพนันออนไลน์นี่นี่โลภทั้งนั้นแหละ อาตมาเคยเล่าให้ฟังนี่อาตมาไปดูคลิป คนหนึ่งเขาไปเป็นแอดมินเพจ อ่าไม่ใช่แอดมินเพจเขาเป็นผู้จัดการ การพนันออนไลน์อยู่ฝั่งลาวอยู่เวียงจันทน์ เขาออกมาเปิดเผย นะเขาออกมาเปิดเผยเลยนะ เขาเล่าให้ฟังเนี่ย พวกเล่นการพนันออนไลน์เนี่ย ถ้าคุณเล่นได้มากนี่คุณจะไม่ได้สักบาทเลย <laughs> แต่ถ้าคุณเล่นได้หรือเริ่มเล่นใหม่ๆนี่คุณจะได้อยู่ คุณจะได้นะ จะได้คือล่อให้เราติดแต่พอเราติดเราจมไปแล้วนี่ที่นี่เนี่ย เราเล่นได้เป็นล้านนี่เราจะไม่ได้สักสตังค์เลย นี่เรื่องจริงเลยนะ โยมคนนี้แกเลิกนี่เป็นผู้ชายนะโยมคนนี้แกเลิกแกแกสงสารคน แล้วแกเห็นคนเล่นการพนันกับแกเนี่ยแกรู้เนี่ยแกเป็นคนอยู่หลังไมค์พวกนี้เลยรู้มี password ของใครทั้งหมด นะ นี่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมั้งเราได้ยินข่าว ลมควันคือเข้าไปอยู่ในรถแล้วก็จุดควันไฟควันให้มันขึ้นในรถแล้วก็ตาย แกบอกว่าคนนี้เล่นเสียกับแกสองล้านนะ ที่แรกคือเล่นเสียไปสองล้านแล้วแต่มันเล่นได้เล่นได้แล้วไม่ได้เงินสักบาท นะไปยืมเงินมาเล่นมั่งก็ตายฆ่าตัวตายเลย เนี่ยโยม นี่คือคนโลภ คือโลภอย่างนี้เนี่ยอย่าไป แม้เราจะพูดอย่างนี้อย่าไปอยู่ใกล้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราอย่าไปเป็นอย่างเขาเราบอกเขาได้สอนเขาได้ก็ต้องบอกต้องสอนถ้าเป็นลูกเป็น คนใกล้ชิดเป็นหลานเป็นเหลนเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็บอกกันแหละ แต่นั่นมันคือชีวิตเขา นะก็เอารวมๆว่าอยู่กับคนอยู่กับคนโลภคนโกรธนี่ก็ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังเราอย่าไปโลภไปโกรธ กับเขาแล้วก็ดูเขาเขาโลภเขาโกรธ ก็เป็นตัวอย่างยิ่งคนเรียนธรรมะเนี่ยมันยิ่งเห็นเป็นตัวอย่างว่าโอ้ยมันไม่มีธรรมะเนาะ มันจึงโลภจึงโกรธมันฆ่ากันด่ากันทะเลาะเบาะแว้งกัน พูดจา นะพูดโทษทีนะ บ้านผีอ่ะ บ้านผีโอ้โห พูดก็ไม่เพราะ ทั้งดุทั้งด่าทั้งว่าทั้งตีกันทั้งดื่มเหล้าเมาสุรา ทั้งอบายมุขการพนันเพียบไม่พออยู่พอกินทำมาหากิน เราเห็นอย่างนี้เราเห็นเลยว่านี่คือตัวอย่าง ของคนไม่มีศีล แล้วเราจะไปทำอะไรได้ <laughs> ถ้าเราอยู่กับคนอย่างนี้ถ้าอยู่ในครัวเรือนของเรานี่มัน มันก็ต้องบอกว่ากรรมของกูเลยนะโยมแต่ถ้าไม่ได้อยู่ครัวเรือนของเรา อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ไม่รู้ว่าอยู่บ้านเดียวกันครัวเรือนเดียวกันหรือเปล่า แต่ถ้าอยู่อย่างนี้โยมทำได้อย่างหนึ่งเลยคือทำใจนั่นแหละ แล้วก็ระมัดระวัง นะอย่าให้เขาโลภถึงขั้นออกไปเล่นการพนันหมด มันเอาไปเล่นหมดจริงๆนะ นะมันจะขู่จะบีบจะบังคับเอานี่เราก็เห็นเนี่ยนะติดอบายมุข นะจะฆ่าพ่อตีแม่เอาเพราะว่า นะ ไม่มีเงินไปหามากินมาเสพ อันนี้ก็น่าเห็นใจนะ ถ้าถามอาตมานี้อาตมาก็แนะนำว่าก็ระมัดระวัง ระมัดระวังตัวเรานั่นแหละ ไอ้โจทย์ภายนอก โอ้ขนาดคนใกล้ชิดนี่ถ้ามันติดเหล้าติดยานี่มันทำอะไรได้ ไม่ได้สักอย่างหรอก เราต้องระมัดระวังอย่างเดียวทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ต้องระมัดระวัง เราอยู่กับคนโลภคนโกรธนี่มัน คนโกรธโกรธจัดๆมันฆ่าเอาเราตายได้ โลภจัดๆมันขโมยมัน ปล้นมัน โอ้ก็เป็นข่าวเป็นข่าวนี่ เพราะนั้นสรุปว่าอยู่กับคนโลภคนโกรธ เนี่ยขออนุญาตเรียนถามหลวงพ่อนะคะโยมอยู่กับครอบครัว มีภาษาทุกวันโยมจะต้องรับมือความโลภความโกรธความหลงอย่างไรบ้าง <laughs> โอ้ย อาตมาก็มีข้อแนะนำเท่านี้แหละ อยู่กับ คนโลภความโลภความโกรธของคนก็ต้อง ระมัดระวังตัวเรานี่แหละ ถ้าเราบอกว่าโอ้ยเราดีแล้วเรายังไงเราก็ไม่ไปโลภไปโกรธถึงขั้นไปฆ่าไปปล้นไปลักไปขโมยไปคดโกงทุจริตหรอกเรามั่นใจแล้ว อันนี้ชีวิตเราเราทำได้ดีแล้ว แต่เราจะทำยังไงกับ ชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเรา อันนี้โยมก็ต้องศึกษาเรียนรู้ <laughs> ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดสำหรับชีวิตถ้าทำอะไรไม่ได้ก็กรรมของกูก็แล้วกัน แต่ว่าก็อย่าไป โอนไปเอาให้เขาหมดนะเอาไว้ ได้กินได้ใช้บ้างนะโยมนะ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ไปหาวัดปฏิบัติธรรม <laughs> มันก็ไป สร้างนาสร้างบ้านเนี่ยกลางทุ่งนานะแต่ว่า ถ้ามันยังเกี่ยวข้องกับชีวิตเรานะสมมติว่าเป็นลูกเราหลานเรายังไงมันก็ตามไปเอากับเรา โทษทีนะจนกว่าเราจะตายจากมัน มันก็เอาอยู่ <laughs> อันนี้มันก็โอ้ คือพูดแล้วก็น่าเห็นใจนะโยมนะเห็นใจอยู่นะเอา ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญของชีวิตนะเรียนรู้ที่จะอยู่กับ คนหยาบคายก็แล้วกัน เรียนรู้ที่จะอยู่กับคนไม่มีศีลเนี่ย บางทีชีวิตเรามันไม่ หนักหนาสาหัสนักมันก็ไม่มาเบียดเบียนเราเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเรามีกรรมมีเวรมีวิบากมากเนี่ยโอ้มันเบียดเบียนเรา เบียดเบียนเรามากเลยแหละ นะ อันนี้มันก็ต้องมองในมุมว่า อาจจะมีวิบากอะไรต่อกันเนาะ เอาก็สู้ๆแต่ว่าขีดเส้นใต้สำคัญว่านี่คือแบบฝึกหัดชีวิต แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรโดยเราไม่เสียธรรมะ นะมีมีภันเตผู้ใหญ่รูปหนึ่งท่านบอกว่ายืดหยุ่นอย่างยืนหยัดว่างั้นนะ ท่านพูดได้ดี ยืดหยุ่นอย่างยืนหยัด ภันเต บินบนทีละจิตโตท่านสอนญาติโยม นะยืดหยุ่นอย่างยืนหยัดก็ยืดหยุ่นกับเขาไปเรื่องของเขาแต่เราก็ยืนหยัด ศีลธรรมของเรา ประพฤติตนเป็นตัวอย่าง นะว่าเอ้ยเนี่ยอยู่มีศีลมีธรรมอยู่นี่มันก็มีชีวิตมีความสุข คนนี่ถ้ามองเป็นดูเป็นเนี่ยโอ้ยชีวิต ประเทศไทยนี่มันทำไมนะ คนมาเกิดประเทศไทยมันเป็นคนมีกุศลไม่ใช่ธรรมดานะ นะก็มีแหละคนบาปอกุศลก็ต้องมีธรรมดา แต่ว่าโดยภาพรวมคนเกิดประเทศไทยเนี่ยโอ้ โยมดู งานบุญงานบวชงานอะไรบ้างก็ไม่รู้ตามประเพณี งานกฐินก็เอารถแห่มา ไปดิ้นไปเต้นกันอาตมาเห็นมีความสุขสนุกสนานตามภาษาชาวบ้านชาวโลก นะ ก็ไปดูอีกที่หนึ่งมันสงครามแม้แต่ประเทศติดบ้านเราเนี่ยสงคราม เป็นเมืองพุทธเหมือนกันนะแต่สงครามกลางเมืองเลยตอนนี้ ดูข่าว นะ ทั้งที่ประเทศนี้อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะ มีหยกเป็นภูเขาภูเขาเป็นลูกๆนี่เกือบเป็นหยกทั้งภูเขาเลย ทั้งพลอยทั้งโอ้ พลอยมากที่สุดอันดับต้นๆของโลกเลยนะน้ำมันก็มีก๊าซธรรมชาติก็มี แต่คนในประเทศแล้วเป็นเมืองพุทธด้วยนะแล้วเมืองพุทธของประเทศนี่เอ่ยชื่อหรือเบียนมาเนี่ย คนพุทธเบียนมาเนี่ยพระเบียนมาเนี่ยไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์นะโยมนะไม่ค่อยฉันเนื้อสัตว์เป็นมังสวิรัติซะมากกว่า นะแล้วใจดีถ้ามองมุมหนึ่งก็ใจดี คนใจดีนะแล้วบ้านเมืองอุดมสมบูรณ์โอ้ยป่าไม้ภูเขาแม่น้ำลำธาร อุดมสมบูรณ์ นะ แต่สงครามกลางเมือง นะเหมือนกันนะฆ่ากันตายเป็นเบืองเนี่ยทะเลาะเบาะแวงกันในบ้านในเมือง นะ แค่นี้ก็ปฏิบัติธรรมอะไรได้นักหนาละ นะแม้แต่อยู่ในสภาพที่ดีนะ เพราะนั้นประเทศไทยมันดีที่สุด เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ยินคนอยากย้ายประเทศนะ สงสัยคงเห็นแล้วมั้งว่าโอ้ประเทศไทยดี กูคิดผิดไปมั่งคิดผิดคิดใหม่ได้ไม่เป็นไร คนเราคิดผิดคิดใหม่ได้หรือว่าแกล้งพูดไปอย่างนั้นก็ไม่รู้แกล้งพูดเป็น เราก็รู้ว่ามันมีประเด็น นะมันมีมันมีวาระซ่อนเร้นนะก็แกล้งพูดกันไป ว่ากันไปก็ไม่ว่ากันแล้วนะเอา แต่ว่าก็อย่าไปหลงงมงายกับคำพูดเหล่านั้นนักบางทีก็เชื่อเมื่อวานมาก็ว่าไปนะโอ้เชื่อ เชื่อ นะเชื่อก็ไม่ว่ากันหรอกแต่ว่า มันก็ต้องมีเหตุมีผล มีหลักบ้างเนาะเอา นะว่าจะไม่พูดยาวก็สรุปว่าที่โยมญาติธรรม ถามมาว่าอยู่กับคนโลภคนโกรธ จะอยู่อย่างไรเนี่ยก็อยู่อย่าง ระมัดระวังสังวรนะในศีลของเรานั่นแหละยืดหยุ่นอย่างยืนหยัดเนี่ยนะระมัดระวังสังวรในศีลของเรา นะเขาจะโลภจะโกรธมันก็เป็น จะว่าเป็นเรื่องของเขามันก็ก็ใช่แน่นอนนะเป็นกรรมของเขา นะถ้าถามว่าก็มันเป็นคนใกล้ชิดเกี่ยวข้องอันนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วนะก็เรียกว่ากรรมร่วม <laughs> มีวิบากร่วมกัน มันก็จะทำให้เรา เสียทรัพย์เสียสินขุ่นข้องมองใจแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็ ไม่เผลอใจไม่ห่างใจเนาะโยมเนาะผัสสะเกิดขณะใด ก็ระมัดระวัง ไม่เผลอใจไม่ห่างใจอะไรประมาณนี้แหละนะก็ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคน